สวัสดีครับที่นี่ Burapha Golf จริงๆแล้วที่นี่ไม่ใช่แค่ Burapha Golf อย่างเดียวนะครับ มันเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากจะทำไม่ว่าคุณจะเป็นนักบินเครื่องร่อนนะครับ อย่างผมนะครับเย็นๆก็คือ มาเล่นเครื่องร่อนสนุกๆแต่มันมีธรรมชาตินะครับ มีนกมีสัตว์มีทุกอย่างนะครับที่นี่เพื่อให้เราได้รู้สึกว่ามาที่นี่แล้วมันผ่อนคลายจริงๆ เราก็อนุรักษ์นี่ครับหงส์เราครับ2ตัวนะครับ แล้วเขาก็มีเพื่อนน้องเป็ดอีก6ตัวอยู่ตรงนั้นนะครับ บรรยากาศเย็นๆ นะครับ ผมเชื่อว่ามันเติมพลังให้กับชีวิตจริงๆ เมื่อได้เห็นสัตว์เหล่านี้อยู่อย่างปลอดภัย กินดีอยู่ดีครับ ในน้ำมีปลาครับ แต่ว่าที่นี่ไม่มีข้าวนะหรืออย่างเดียวนอกนั้นมีครบทุกอย่างแล้วครับ ถ้าใครว่างๆนะครับ มาตีกอล์ฟที่นี่ก็แวะมาชมน้องหงส์น้องเป็ดของผม หรือมาดูผมเล่นเครื่องบินก็ได้นะครับ ไม่คิดสตังค์นะครับ เข้าชมฟรีตลอดนะครับ ตีกอล์ฟเสร็จอย่าลืมนะครับ มาดูผมบินเครื่องบิน เย็นๆนะครับ มาดูได้เลย ผมจะโชว์ทุกแบบทุกสไตล์ที่เขาบินกันนะ ตอนนี้เก่งขึ้นเยอะเพราะไม่ตกแล้วนะครับ ประหยัดแล้วก็ปลอดภัย ที่นี่ Burapha Golf สวัสดีครับ